นี่คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองหน้าด่านการค้าชายแดนระหว่างไทยพม่าผ่านทางด้านจังหวัดเมียวดีค่ะ ซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจข้อมูล พบว่าแนวทางในการพัฒนาเมืองชายแดนแห่งนี้ยังขาดความชัดเจนหลายด้าน และกำลังเป็นข้อถกเถียงกันว่า จะสามารถปรับตัวรับความเปลี่ยนแปลงเมื่อประเทศไทยเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้หรือไม่ ท่ามกลางการเจริญเติบโตของเมืองชายแดนแม่สอด แต่แผนการพัฒนากลับเดินสวนทาง แม้ว่าจะมีการหยิบยกให้เกิดการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สอง และการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมทางบก ทั้งการขยายถนนสี่เลน หรือแผนการศึกษาสร้างเส้นทางรถไฟตากแม่สอด แต่ท้ายที่สุดแล้วโครงการต่างๆกลับเดินหน้าอย่างล่าช้า ไม่ได้ถูกหยิบยกมาเป็นวาระสำคัญ ทั้งที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการค้าชายแดน และหลายฝ่ายต่างเกรงว่าอาจจะไม่ทันรองรับกระแสการหลั่งไหลของคนและกลุ่มทุน เมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ที่มีอยู่ณปัจจุบันที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมก็คือมติคณะมนตรีนะเมื่อปี ห้าสาม ที่มอบให้กระทรวงพาณิชย์ไปศึกษานะครับวางแผนนะครับเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ ห้าพันหกร้อยสาม ไร่เป็นที่ป่าสงวนตามมติคณะมนตรีเนี่ยนะครับทางตอนเหนือของเทศบาลนครแม่สอดกับเทศบาลตำบลท่าสายลวดตรงนั้นจะเป็นอบตท่าสายลวดกับอบตแม่ปะ นะครับ ห้าพันหกร้อยสาม ไร่ ตรงนี้เนี่ยมีงบประมาณแล้ว เก้าจุดแปด ล้าน มี ที โอ อาร์ การศึกษาเรียบร้อยขณะนี้ก็คือผมไม่แน่ใจว่าได้ผู้ศึกษาหรือยังนะเพราะว่าทางผมเนี่ยเป็นประธานในการพิจารณา ที โอ อาร์ เนี่ย กับกรรมการที่จังหวัดเนี่ยแล้วเราก็ส่งผลพิจารณา ที โอ อาร์ ไปที่กระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วกระทรวงพาณิชย์ก็จะเป็นผู้ไปดำเนินการ จ้างที่ปรึกษามานะฮะก็น่าจะน่าจะได้ที่ปรึกษาภายใน
ในด้านความโดดเด่นทางด้านการค้าชายแดน จะเห็นได้ว่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีข้อได้เปรียบทางด้านภูมิประเทศ โดยเฉพาะการเดินทางทางบก มีระยะทางเชื่อมโยงไปยังย่างกุ้งของพม่าได้เร็วที่สุดกว่าจุดอื่นๆ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้น และหากว่าการก่อสร้างเส้นทางภายในประเทศพม่าดำเนินการได้ ตามที่รัฐบาลไทยเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือ เท่ากับว่าต่อไปจะใช้เวลาเดินทางจากแม่สอดไปย่างกุ้งเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นแต่ความคืบหน้าล่าสุดพบว่าโครงการต่างๆที่ภาครัฐและภาคเอกชนได้ผลักดันให้เกิดการพัฒนาในอำเภอแม่สอดนั้น ยังหาข้อยุติไม่ได้
เลขการค้าชายแดนเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะปีหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางปีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วสองเนี่ยแม่สอดเมียวดีก็อยู่ในแนว East West Economic Corridor นะครับในช่วงที่ผ่านมาทุกรัฐบาลก็ผลักดันการค้าชายแดนมาตลอดนะครับแล้วก็ ถึงแม้ในอดีตเนี่ยพม่าเองยังปิดประเทศอยู่นะฮะแต่ปัจจุบันนี้พม่าเปิดประเทศแล้วก็ยังอยากจะถามรัฐบาลปัจจุบันว่าทำไมยังนิ่งเฉยต่อชายแดนตรงนี้นะครับซึ่งพม่าเองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่มีการเลือกตั้งและมีรัฐบาลที่เป็นพลเรือนแล้วก็เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศแล้วเนี่ยเรื่องราวของแม่สอดกลับค่อนข้างจะเงียบไปทั้งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของประเทศที่สำคัญนะครับในเรื่องของการค้าชายแดนในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างพม่ากับอาเซียนแล้วก็อาเซียนกับพม่าซึ่งจะเป็นหัวใจที่สำคัญ
แม้ว่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจะถูกมองข้ามจากการเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าระหว่างประเทศไทยและพม่า แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ด้วยกระแสการตื่นตัวของพม่า และมูลค่าการค้าชายแดนที่คาดว่าจะทะลุปีละ ห้าหมื่น ล้านบาทภายใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ทุกอย่างเดินหน้าโดยอัตโนมัติ ประภาพรเคลืองงิ้วถ่ายภาพ sakaoratsirima กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน